สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ทอดไข่เหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บบ่ครับ มันสิบ่แซ่บจั่งใด มาเบิ่งตำบักแตงข้อยดูครับพี่น้อง ตำบักแตงแบบอีสานบ้านนาครับ ชีวิตคนเฮาคือกันล่ะครับ ตื่นแต่เช้าแต่เช้า ครีเอเตอร์ครับ ขยันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง ไผสิบ่ตื่นสวย ตื่นสวยก็บ่ได้การได้งานซั่นตั๋วครับ จกเข้าไปได้ไข่ไก่สามหน่วยครับพี่น้อง ตอกใส่จานอย่างดีครับพี่น้อง สิทอดไข่กับตำแตงมื้อนี้ครับ เป็นวันหยุดครับนี่ ผมสิใส่ต้นหอมซอยเด้อครับเด้อ เป็นผักมื้อนี้ครับ ทอดไข่ใส่ต้นหอม ผมสิใส่ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ตามด้วยยุบผงชูรสลงจักหน่อยครับ ให้มันนัวๆ เพราะว่าซอสก็นัวอยู่แล้ว น้ำปลาเติมลงไปเหยาะสองเหยาะครับ ตำแตงสามหน่วยครับ ผู้ฝานบักแตงก็ โอ้โห ลีลาดีๆ ครับพี่น้อง พู้นน่ะ มื้อนี้ครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ บ่แม่นน้ำมันหมูครับ ราดลงกระทะ แข้งซ้ายแข้งขวาครับพี่น้อง เทไข่ลงครับพี่น้อง อุ้ย พู้นนะครับ เบิ่งดู เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ทอดไข่สดๆ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ทอดไข่นี่ เมนูนี่เอิ้นได้สามอย่างครับ ไข่เจียว ทอดไข่ ไข่ทอดครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง เนี่ยครับ ค่อยๆ เอาขวดข้างกระทะดีๆ ครับพี่น้อง พลิกไปพลิกมา ปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ย ถ้าพลิกไข่คนแม่ครับ เย็บว่ามุน เย็บว่าขาดเครื่อง เอ้า พี่น้อง มือหนึ่งถือกล้องครับ มือหนึ่งปิ้นไข่ทอดครับพี่น้อง เอ้า แต่ยังซี่ก็พอดีแล้วครับพี่น้อง ข้อยทอดไข่แซ่บอยู่ดี เห็นว่าก็ได้ครับ พู้นน่ะ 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 ลีลา อุ้ยครับ ทอดไข่แซ่บๆ ครับ เรียบร้อย หนึ่งอย่างไปเรียบร้อยแล้วครับ ทอดไข่เรียบร้อย มานี่ครับ มา เอาครกมา มื้อนี้บักแตงฝานแล้วบ่เฒ่า นั่นล่ะครับ ผู้ช่วยเพิ่นก็บักพริกจักเจ็ดแปดหน่วยพุ้นแหล้วครับ เพิ่นมักรสชาติจี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง ตำใส่กระเทียมอย่างดี พริก นั่น ผงชูรสลงไป น้ำตาลลงไปครับพี่น้อง เป็นน้ำตาลทรายเด้อ บักเขือเทศสองหน่วยนะครับ เพิ่นว่าสูตรนี้แซ่บว่าซั่น มาสิเฮ็ดให้กินว่าซั่น ตำบักแตงซื่อๆ เฮ็ดให้เลียจานก็ได้ตั๋วว่าซั่นครับ น้ำปลาร้าครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ยี่ห้อหยัง เพิ่นใส่น้ำปลาร้าตั้ง 4 ช้อนโต๊ะพุ้นครับ บู๊ย คักแน่ เพิ่นว่าบ่มีเค็ม มีแต่นัวน้ำปลาร้าเจ้านี่ว่าซั่นครับ น้ำปลาเหยาะหน่อยๆ เพราะว่าปลาร้ามันนัวแล้วครับพี่น้อง ตำเครื่องให้เข้ากันเลยครับ บาดนี้พี่น้อง บู๊ย โกลงโคงขวางครับพี่น้อง หยุมบักแตงใส่สองยุบเท่านั้นครับ เต็มครกเลยบาดนี้ครับ พู้นนะ ตำครับ โอ้ มันตาแซ่บเด้พี่น้อง ตำบักแตงแบบสไตล์แบบเฮาฝานเอง เฮายำแล้วเฮาฝานเป็นตอนแบบนี้แซ่บเด้ครับ คันแม่นตอนโคโลเคเล บางคนเพิ่นก็มักคือกันครับ อันนั้นก็สิเป็นได้ซดกินเนาะ มันคุยบ่ได้ อันนี้ทั้งคุยได้ทั้งซดได้เรียบร้อยครับ ขวดข้าวเช้ากินเที่ยงครับพี่น้อง ตำแตงทอดไข่ มองไปข้างนั้นเป็นข้าวเหนียว โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อ บัดนี้ครับ ทั้งซดก็ได้ คุยก็ได้ แซ่บ